นว่า เอาบ่ได้อีหลีเด้ เศรษฐีก็ว่าบ่ได้ เจ้าฮ้องไปโลด คันเจ้าอยากได้ฮ้องไปโลด ฮ้องจนตายมันก็บ่ได้ดอก เศรษฐีก็ว่า ไปถามกลับไปกลับมาว่าเจ้าเป็นจะใด ไปจะใด มาจะใด ลูกเศรษฐีก็เลยเว้าความจริงให้ฮู้ ว่าเพิ่นเป็นลูกของเพิ่นนี่ล่ะ ตายแล้วได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์พุ้น เพิ่นก็เลยยังบ่เชื่ออยู่ แม่นบ่ ลูกเพิ่นเกิดมาบ่เคยทำบุญ ห่วย แล้วเจ้ามาฮ้องไห้เอาหยังซั่น เศรษฐีก็บอกว่า <coughs> เพิ่นมาฮ้องไห้หยังก็มีหมด ข้อยอยู่มีรถอยู่คันหนึ่ง อยากได้ดวงรถอยู่คันหนึ่ง ทานเลย แค่มีจิตเลื่อมใส กลับไปถามกลับไปกลับมาว่าเจ้าเป็นจะใด ไปจะใด มาจะใด ลูกเศรษฐีก็เลยเว้าความจริงให้ฮู้ ว่าเพิ่นเป็น ห่วย แล้วเจ้ามาฮ้องไห้เอาหยังซั่น เศรษฐีก็บอกว่า <coughs> เพิ่นมาฮ้องไห้ เพิ่นคือเก่านั่นล่ะ มาฮ้องไห้อยู่ใกล้ๆ เพิ่น พ่อเพิ่นก็ฮ้องไห้ เพิ่นก็ฮ้องไห้คือกัน พอพ่อเพิ่นเห็นเศรษฐีฮ้องเอาหยัง มันบ่มีหยังเลยจั่งซี้นะ แล้วระหว่างข้อยกับเจ้าผู้ใดโง่กันแท้นะ ของข้อยมันเอาบ่ได้ พระพุทธเจ้าก่อนตายก็ได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์ เพิ่นก็ยังบ่เชื่อ เพิ่นก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก่อนตายก็ได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์ เพิ่นก็ยังบ่เชื่อ เพิ่นก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธท่านก็เลยรู้ตนพ่อ ก็คิดสิลงมาโปรดพ่อ ก็เลยแปลงร่างลงมา แปลงร่างลงมาเป็นลูก พ่อเพิ่นเห็นจั่งซั้นก็เลยคิดว่า เอ้ยหล่าเอ้ย ว่าแม่นเจ้าฮ้องไห้อยากได้หยัง คันเจ้าฮ้องไห้อยากได้อันนี้ ฮ้องไปโลด อยู่ป่าช้าซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าเศรษฐีนั้นมีลูกผู้เดียว พอลูกตายปะก็คิดฮอดลูก ค่ำมามาฮ้องไห้อยู่ป่าช้าปุ๊บ เลยก็เซาฮ้องไห้ ก็เลยไปถามลูกเพิ่น หล่าเอ้ย เจ้ามาฮ้องไห้หยังอยู่นี่ แม่นเจ้าอยากได้หยัง อยู่เฮือนข้อย อันนี้เว้าส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง พระพุทธเจ้าก่อนตายก็ได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์ เพิ่นก็ยังบ่เชื่อ เพิ่นก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรม ขึ้นว่าเอาบ่ได้อีหลีเด้ เศรษฐีก็ว่าบ่ได้ เจ้าฮ้องไปโลด คันเจ้าอยากได้ฮ้องไปโลด ฮ้องจนตายมันก็บ่ได้ดอก เศรษฐีก็ว่าเป็นลูกของเพิ่นนั่นล่ะ ตายแล้วได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์พุ้น เพิ่นก็เลยยังบ่เชื่ออยู่ แม่นบ่ ลูกเพิ่นเกิดมาบ่เคยทำบุญ อันนี้เว้าส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง อยู่ป่าช้าซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าเศรษฐีนั้นมีลูกผู้เดียว พอลูกตายปะก็คึดฮอดลูก ค่ำมามาฮ้องไห้อยู่ป่าช้า นั่นก็เลยรู้ตนพ่อ ก็คิดสิลงมาโปรดพ่อ ก็เลยแปลงร่างลงมา แปลงร่างลงมาเป็นลูก เศรษฐีฮ้องเอาหยัง มันบ่มีหยังเลยจั่งซี้นะ แล้วระหว่างข้อยกับเจ้าผู้ใดโง่กันแท้นะ ของข้อยมันเอาบ่ได้ มีอยู่สองล้อ แต่ยังขาดอยู่สองล้อ อยากได้ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ไปเฮ็ดล้อ นั่นก็เลยรู้ตนพ่อ ก็คิดสิลงมาโปรดพ่อ ก็เลยแปลงร่างลงมา แปลงร่างลงมาเป็นลูก เศรษฐีฮ้องเอาหยัง มันบ่มีหยังเลยจั่งซี้นะ แล้วระหว่างข้อยกับเจ้าผู้ใดโง่กันแท้นะ ของข้อยมันเอาบ่ได้ พอเพิ่นเห็นจั่งซั้นก็เลยคิดว่า เอ้ยหล่าเอ้ย ว่าแม่นเจ้าฮ้องไห้อยากได้หยัง คันเจ้าฮ้องไห้อยากได้อันนี้ ฮ้องไปโลด สิเอาบ่ได้ก็จริงอยู่ แต่มันยังพอแนมเห็นอยู่ แต่ท่านพระพุทธเจ้าก่อนตายก็ได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์ เพิ่นก็ยังบ่เชื่อ เพิ่นก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเป็นลูกของเพิ่นนั่นล่ะ ตายแล้วได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์พุ้น เพิ่นก็เลยยังบ่เชื่ออยู่ แม่นบ่ ลูกเพิ่นเกิดมาบ่เคยทำบุญ ขึ้นว่า เอาบ่ได้อีหลีเด้ เศรษฐีก็ว่าบ่ได้ เจ้าฮ้องไปโลด คันเจ้าอยากได้ฮ้องไปโลด ฮ้องจนตายมันก็บ่ได้ดอก เศรษฐีก็ว่า อันนี้เว้าส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง พระพุทธเจ้าส่ำนี้ก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ตั้งแต่นั้นมาเศรษฐีก็เริ่มมีจิตศรัทธา ทำบุญสุนทานมาตลอดพี่น้อง ก็จริงแต่ยังพอแนมเห็นอยู่ แต่ของเจ้ามันบ่เห็นเลย เจ้าแนมเอา เจ้าฮ้องเอาหยัง เศรษฐีก็เลยคิดได้ เลยเอาบ่ได้ก็จริงอยู่ แต่มันยังพอแนมเห็นอยู่ แต่ท่าน ซุมื้อซุมื้อ ลูกเกิดอยู่เทิงสวรรค์ เห็นยังคิดฮอดลูกเพิ่น ลูกเพิ่นหากะตายไปสองสามมื้อนี่ เพิ่นคิดฮอดลูก เพิ่นก็เลยมาฮ้องไห้ พุทธเจ้าเพิ่นเว้าจั่งใดพี่น้อง พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ดูก่อนท่านเศรษฐี ท่านไปเห็นกับตามาแล้วมาถามเรา เราจะทานเลย แค่มีจิตเลื่อมใสกับ พอเพิ่นเห็นจั่งซั้นก็เลยคิดว่า เอ้ย หล่าเอ้ย ว่าแม่นเจ้าฮ้องไห้อยากได้หยัง คันเจ้าฮ้องไห้อยากได้อันนี้ ฮ้องไปโลด อันนี้เว้าส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าจั่งใดพี่น้อง พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ดูก่อนท่านเศรษฐี ท่านไปเห็นกับตามาแล้วมาถามเรา เราจะเอาบ่ได้ก็จริงอยู่ แต่มันยังพอแนมเห็นอยู่ แต่ท่านเป็นลูกของเพิ่นนี่ล่ะ ตายแล้วได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์พุ้น เพิ่นก็เลยยังบ่เชื่ออยู่ แม่นบ่ ลูกเพิ่นเกิดมาบ่เคยทำบุญ เมื่อวานมาฮอดตอนลูกเศรษฐี เพิ่นเห็นลูก เห็นพ่อเพิ่นมาฮ้องไห้ จะเอาบ่ได้ก็จริงอยู่ แต่มันยังพอแนมเห็นอยู่ แต่ท่านคือเก่าพี่น้อง ก็ได้นำเอาธรรมะมาเว้าสู่พี่น้องฟัง มื้อนี้ก็สิมาเว้าต่อเรื่องเมื่อวานเนี่ย พระพุทธเจ้าก่อนตายก็ได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์ เพิ่นก็ยังบ่เชื่อ เพิ่นก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธ ห่วย แล้วเจ้ามาฮ้องไห้เอาหยังซั่น เศรษฐีก็บอกว่า <coughs> เพิ่นมาฮ้องไห้ เปิ้นที่ลงมาโปรดก็บอกว่า โอ้ย เฮือนข่อยอีหยังก็ฮ้องจนตายมันก็บ่ได้ดอก ลูกเศรษฐีก็เลยว่า บ่ได้จั่งใด มันแนมเห็นอยู่ เศรษฐีก็ว่ามันเห็นอยู่ สิเอาบ่ได้ก็จริงอยู่ แต่มันยังพอแนมเห็นอยู่ แต่ท่านอยู่ป่าช้าซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าเศรษฐีนั้นมีลูกผู้เดียว พอลูกตายปะก็คิดฮอดลูก ค่ำมามาฮ้องไห้อยู่ป่าช้า ทานเลย แค่มีจิตเลื่อมใสกลับขึ้นว่า เอาบ่ได้อีหลีเด้ เศรษฐีก็ว่าบ่ได้ เจ้าฮ้องไปโลด คันเจ้าอยากได้ฮ้องไปโลด ฮ้องจนตายมันก็บ่ได้ดอก เศรษฐีก็ว่า ปุ๊บ เลยก็เซาฮ้องไห้ ก็เลยไปถามลูกเพิ่น หล่าเอ้ย เจ้ามาฮ้องไห้หยังอยู่นี่ แม่นเจ้าอยากได้หยัง อยู่เฮือนข่อยอยู่ป่าช้าซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าเศรษฐีนั้นมีลูกผู้เดียว พอลูกตายปะก็คิดฮอดลูก ค่ำมามาฮ้องไห้อยู่ป่าช้า พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าจั่งใดพี่น้อง พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ดูก่อนท่านเศรษฐี ท่านไปเห็นกับตามาแล้วมาถามเรา เราจะ อันนี้เว้าส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เป็นลูกของเพิ่นนี่ล่ะ ตายแล้วได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์พุ้น เพิ่นก็เลยยังบ่เชื่ออยู่ แม่นบ่ ลูกเพิ่นเกิดมาบ่เคยทำบุญพระพุทธเจ้าส่ำนี้ ก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ตั้งแต่นั้นมาเศรษฐีก็เริ่มมีจิตศรัทธา ทำบุญสุนทานมาตลอดพี่น้อง เป็นลูกของเพิ่นนี่ล่ะ ตายแล้วได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์พุ้น เพิ่นก็เลยยังบ่เชื่ออยู่ แม่นบ่ ลูกเพิ่นเกิดมาบ่เคยทำบุญสุนทานเลย แค่มีจิตเลื่อมใสกับเป็นลูกของเพิ่นนี่ล่ะ ตายแล้วได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์พุ้น เพิ่นก็เลยยังบ่เชื่ออยู่ แม่นบ่ ลูกเพิ่นเกิดมาบ่เคยทำบุญ เป็นลูกของเพิ่นนี่ล่ะ ตายแล้วได้ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์พุ้น เพิ่นก็เลยยังบ่เชื่ออยู่ แม่นบ่ ลูกเพิ่นเกิดมาบ่เคยทำบุญก็จริง แต่ยังพอน้อมแนมเห็นอยู่ แต่ของเจ้ามันบ่เห็นเลย เจ้าแนมเอา เจ้าฮ้องเอาหยัง เศรษฐีก็เลยคิดได้ ก็เลยรู้ดีเท่าเศรษฐีเหรอ เพิ่นก็เว้าจั่งซี้ เศรษฐีก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า โอ้ แค่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาใน พอเพิ่นเห็นจั่งซั้นก็เลยคิดว่า เอ้ย หล่าเอ้ย ว่าแม่นเจ้าฮ้องไห้อยากได้หยัง คันเจ้าฮ้องไห้อยากได้อันนี้ ฮ้องไปโลด อยู่ป่าช้าซุมื้อซุมื้อ เพราะว่าเศรษฐีนั้นมีลูกผู้เดียว พอลูกตายปะก็คิดฮอดลูก ค่ำมามาฮ้องไห้อยู่ป่าช้า พอเพิ่นเห็นจั่งซั้นก็เลยคิดว่า เอ้ย หล่าเอ้ย ว่าแม่นเจ้าฮ้อง